Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you.
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูโบและ Teacher ยาน่าค่ะ
Hello kids, I am Teacher Yana.
Teacher คะวันนี้มีพัสดุกล่องใหญ่ส่งมาให้ Teacher ด้วยค่ะ
Wow, I'm excited!
เปิดเลยค่ะ
Okay. Whoa, this is so cute. I like it. Oh, Teacher Bo, I will throw the box in the bin.
อ่าอย่าเพิ่งนำไปทิ้งค่ะ Teacher กล่องใบนี้มีประโยชน์ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ
Okay.
เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่า การนำสิ่งของกลับมาใช้ซ้ำ หรือดัดแปลงเป็นสิ่งใหม่ เรียกว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าการรีไซเคิลนั่นเอง
Recycle.
วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ สิ่งของวัสดุทั้งหลาย ล้วนมีมากมายเด็กๆรู้ไหม ถุงกล่องกระดาษเหลือใช้ กระป๋องใบใหญ่ล้วนมีคุณค่า กระดาษใช้เขียนหน้าหลัง กระป๋องใส่สตางค์สะสมไว้ได้ ถุงกล่องขนาดใหญ่ๆ สามารถนำมาใช้รีไซเคิลได้เอ่ย คำคล้องจองที่จบไปเป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับการรีไซเคิลค่ะ
Recycle. R E C Y C L E. Recycle.
การรีไซเคิลหมายถึงการนำเศษวัสดุของเหลือใช้ หรือวัสดุที่กำลังจะเป็นขยะมาแปรรูป โดยผ่านกระบวนการแปรสภาพ และนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งวัสดุนั้นอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เดิม หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ได้ค่ะ
Recycle is the use of waste materials to make new products.
เด็กๆทราบไหมคะว่าการรีไซเคิลแบ่งออกเป็นกี่ชนิดและมีอะไรบ้าง
Do you know how many types of recycling are there?
การรีไซเคิลแบ่งออกเป็นสามชนิดค่ะ
Recycling has three types.
การรีไซเคิลปฐมภูมิ
Primary recycling.
คือการนำขยะหรือวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิลโดยตรง เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีลักษณะคล้ายคลึงหรือเหมือนกับของเดิมค่ะ
Direct recycling of waste material to produce similar or identical products.
เช่น กระดาษ
Papers.
หนังสือพิมพ์เก่า
Old newspapers.
การรีไซเคิลทุติยภูมิ
Secondary recycling.
คือการนำวัสดุที่ใช้แล้วมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ แต่จะมีคุณสมบัติด้อยกว่าเดิมค่ะ
Reusing of used materials to produce new products but has inferior features.
เช่น การรีไซเคิลพลาสติกเก่า เพื่อผลิตเป็นพลาสติกสีดำหรือถุงขยะสีดำค่ะ
Recycle old plastic to produce black plastic or black trash bags.
การรีไซเคิลตติยภูมิ
Tertiary recycling.
คือการสกัดสารเคมีหรือพลังงานจากขยะที่ใช้แล้ว
Waste is used by extracting chemicals or energy from waste.
เช่น การสกัดตะกั่วจากแบตเตอรี่ที่ใช้แล้ว
Lead extraction from batteries.
เราก็ได้เรียนรู้ความหมายของการรีไซเคิลกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าการรีไซเคิลมีความสำคัญอย่างไรบ้าง
Let's take a look at the importance of recycling.
การรีไซเคิลเป็นหนึ่งในวิธีการลดขยะ
Reduce waste.
ลดมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อม
Reduce pollution to the environment.
ลดการใช้พลังงานและลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของโลก ไม่ให้ถูกนำมาใช้สิ้นเปลืองมากเกินไปค่ะ
Reduce energy consumption and reduce the use of natural resources of the world.
แล้วเด็กๆล่ะคะ เคยนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้กันบ้างไหมคะ เด็กๆคะ คุณครูมีกิจกรรมมาฝากค่ะ คือให้เขียนชื่อ และวาดภาพ หรือติดภาพวัสดุเหลือใช้ ลงในใบงานรีไซเคิลกิจกรรมที่หนึ่งค่ะ
Don't forget to take a picture and send it to your teacher.
สำหรับวันนี้ครูโบขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าในครั้งต่อไป คุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆอีก สวัสดีค่ะ
Bye-bye!